โอเคครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับ ผมลงคลิปดึกอีกแล้วนะ ก็วันนี้ ผมไปเจอช่องโปรเกมเฮียนี่มาครับผม แล้วก็เป็นโปรที่ ถ้าถามว่าเนียนไหมนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่เนียนนะครับผม แถม เป็นคนไทยด้วยนะ พูดภาษาไทยด้วยนะครับ เออก็ช่องนี้เลยนะ แต่กูจะไม่เปิดให้พวกมึงดูนะครับ ไอ้เหี้ยนี่แม่งมีคนถามด้วยว่า พี่เตือนเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ตอนนี้ผมยังดูช่องไอ้แก่เหี้ยนี่อยู่นะ ที่มันโกเกมนะครับ คือมันผมรู้นะว่ามันจะมีเอ่อไอดีหนึ่งไม่ มันจะมีคนแบบ เดี๋ยวนะ พูดถึงมันนะครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับผม เออนี่ไงเนี่ยครับเขาบอกว่าไปเอาตัว บะฮะบาคอนมาแต่ไหนเยอะแยะครับ เวลเวลเท่านี้ผมไม่มีกี่ตัวเอง ต้องทำยังไงถึงตัวคอน นะครับโกงครับ นี่ครับแล้วไอ้แก่นี่บอกว่า อาศัยเก็บเหรียญเขียวกับเติมเอาครับโดนดีเจ็บน้อยโดนง่อยเจ็บหนักครับ ฮะ ว้าว ก็ไอ้แก่นี่มันก็แบบ ก็ถูถูไถไถไปก็แบบ
สวัสดี
อุ๊ยไอ้เชี่ย มีเสียงเข้าปะวะนะไม่เข้านะ เออก็ อืม คือไอ้เชี่ยนี่มันก็ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง อย่างแรกที่ผมเห็นเข้าไปในคลิปมัน คือตอนแรกอ่ะ ผมเข้าไปในคลิปมันเว้ย มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย นะครับวิวประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วมันบอกว่าคลิปมันบอกว่า เล่นต้อนรับ MortalKombat สิบเอ็ดกันหน่อย นะฮะ ก็ ผมขอเข้าไปดูแล้วมันบอกว่าเล่นใช่ไหม มันกดเข้าไปที่ Faction War เว้ย แล้วมันเลือกตัวละคร สิ่งแรกที่กูจะ จับดูเลยเว้ย ก็คือ โรนินเคนชิ เวลเท่านี้มีโรนินเคนชิครับ ก็ไม่แปลกนะที่มันจะดวงดีนะครับ แต่ว่า โรนินเคนชิ ฟิวเจ็ดครับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงคิดไงอะเวลยี่สิบเอ็ดมีโรนินเคนชิฟิวเจ็ด แต่กระนั้น ยังไม่เท่า โควอลซับซิโร่ฟิวเจ็ดครับ นะครับ ตัวเหี้ยนี่เลยฟิวเจ็ด วิวประมาณสามสองนะ อันนี้ก็ประมาณ สามสองครับผม เวลยี่สิบเอ็ดมีสองตัวเหี้ยนี่ฟิวเจ็ด แต่กันนั้นไม่พอครับ มีลูแคงฟิวเจ็ดด้วยนะครับ เวลยี่สิบเอ็ดนะครับ แคงฟิวเจ็ดครับ แถม ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้อัพรีวิวด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ยเออ ก็ เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงขอตายไปอันนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเรากลับมาแล้วนะเมื่อกี้เราเพิ่งถึง Dark ใช่ไหม Shadow ครับผม ฟิวเจ็ดมาเลยนะที่ผมพูดมาเมื่อกี้ ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น เจ้าตัว Unstoppable Jason Voorhees ฟิลห้านะครับ ก็ตอนนั้นผมอึ้งมากเลยนะ คือตอนนั้นผมดู ก็เพิ่งมาดูนั่นแหละน่าจะเป็น ตอนนั้นผมเข้ามาดูใช่ไหมน่าจะเป็นช่องใหม่ๆนะครับได้ทำ ผมก็ไปดูว่าเขาเล่น MortalKombat ยังไงแบบตัวละครมีเท่าไหร่นะครับ แต่ปรากฏเข้าไปดูนะครับ ไอ้เหี้ยไม่สับขั้วกันนะครับ ไอ้แก่นี่โปรครับผม เดาเลยว่ามันมันเป็น HackGer ครับผม มี Slasher เจสันเลยนะ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ ก็คือแบบ แต่ยังไม่มานะครับแต่เอ้ย ตัวเรมอนไปแล้วใช่ไหมตัวเรมอนเอ้ยกูพูดไปใช่ไหมตัวเรมอนนะครับฟิวเจ็ดมาเลยนะ นั่นแหละที่ผมพูดมาก็ฟิวเจ็ดมาเลย ตัวโกจะมีเซอร์ฟิวห้า แต่ไม่นานมากครับผมเข้าไปแล้วผมเจอ สกอร์เปียนฟิวเจ็ดกับซับซีโร่กับคลาสสิกซับซีโร่ฟิวเจ็ดครับ และแม่ง ไม่ได้อัพเลเวลเลยนะตอนนั้นอะ แม่งเพิ่งวิวเจ็ดวิวแปดเลยนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ เออ แล้วเจสันมอเฮีย ฟิวห้าแม่งวิวสิบเอ็ดเว้ย แล้ว ไอชาโดลูแคงอะ ฟิวเจ็ดอะแม่งแม่งวิวเก้าเว้ยตอนเนี้ย เออไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วมันก็มีไอ้บาลานซ์เคนชิเนี่ย วิวเจ็ดฟิวเจ็ดด้วยนะไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมคิดเอาไงอะ เวลยี่สิบสามเวลยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูคลิปล่าสุดที่มันลงนะ มันลงคลิปที่สิบมั้งเกมเพี้ยเนี่ย เดี๋ยวขอเลื่อนหาก่อนนะครับ ก็ ถ้าถามว่ากูอิจฉาไหม คือกูบอกตรงนะกูอิจฉาตัวละครแม่งเว้ย กูไม่ได้กูไม่ได้อิจฉาที่มันโปรนะกูอิจฉาตัวละครแม่งเว้ยเออ เออมาด่าก็ได้เลยนะถ้ากูไปกล่าวหาใครมั่วไอ้เหี้ย มึงมาดูกันแล้วกันนะแต่กูจะไม่ทิ้งลิงก์ให้พวกมึงหรอกไอ้โง่ เดี๋ยวเอ้าไอ้เหี้ยนี่นี่ อุ้ยเสียงไม่เข้าหรอมั้งไอ้เหี้ยกูไม่เซ็นเซอร์เลยคุยเลยอะ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนละกันเผื่อท่านผู้ชมได้ยินนะ อ้าวไอ้เหี้ยเน็ตกากอีก ว้าวไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งเผยแผ่คลิปสุดท้ายมันเพิ่งเผยแผ่แค่เอ่อที่สองเอ้ยยี่สิบสองกยสองสิบเก้านะ ครับเออไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง เดี๋ยวกูไปดูตัวละครมาอีกแป๊บนึงนะ ตอนที่เนี่ยตอนนี้นะมันเพิ่งได้เอ่อ ไอ้ซับซับซีโร่ สกอร์เปียนเอ็กเอ้ย สกอร์เปียน เอ็ม พี สิบเอ็ดมานะตอนนี้ ได้กลุ่มเรามา มาด้วย โอ้มันไม่มีคลิปดูตัวละครหรอวะ อ้าว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคลิปสุดท้ายของมันนะคลิปนี้ คลิปมันน้องแบทมันไอ้เหี้ยตัวละครแม่งไม่อัพด้วยเว้ย เว้ยแม่งก็แบบยันสามหกสามเจ็ดยังไม่ถึงสี่สิบกันเลยอะ อ่ะท่านผู้ชมคิดว่าไงโปรหรือไม่โปรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะช่องนี้ได้อยากให้ ก็ไม่ได้อยากให้ลิงก์กันนะ แต่มันโคตรตอแหลเลยเว้ย อ่ะอ่ะมีอีกช่องหนึ่งครับ เป็นช่องแคส MortalKombat นะครับ ผมก็คนนี้ตอแหลแถไถสุดๆกว่าไอ้แก่เฮี้ยนี่นะครับ แล้วคนนี้นะครับแก่กว่าไอ้แก่เฮี้ยนี่นะครับ เออแป๊บนึงนะผมขอค้นหาก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่า กูเจอโปรนะครับ อันนี้ชื่อช่องอะไรวะ The Joker Channel วะ อันนี้ผมไปเจอคลิปของพี่ อ่าเออชื่อได้ไหมอะ ปันคงนะครับ เป็นผมดูแรกๆเลยนะ คลิปพี่ปันคงนะครับ N N ปันคงนะ อ๋อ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 ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ปันคงไม่มีตรงนี้วะเนี่ยไอ้สัส เอ้า ไม่ใช่วะ ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง เฮ้ยเจียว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  หน้านี้ ฮะ อ๋อ อืม เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เอ้าไปเอ้า เป็นยังไงช่วงช่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงนี้พี่เขาหายไปไหนอ่ะ ช่วงนี้ไม่ได้โปรนะที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้นะ ก็ จะเอ่ยได้ไหมวะ พี่เขาก็ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วนะเกมอันนี้ เขาทำมาตั้งแต่ เออประมาณสองพันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ ก่อนที่ผมจะมาเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับ เอ้าไปไหนแล้วครับเนี่ย ชิบชิบหายเลยท่านผู้ชม อ๋อตอนนี้ผมว่าผมติดตามพี่เขาอยู่นะครับ แต่หายซะงั้นน่ะเป็นไรวะ มันจะหายเหรอเนี่ยน่าจะไม่หายนะ ก็จะตาบอดเองก็ได้นะครับ ขอให้ไม่หายแล้วกัน เฮ้ยแต่ผมก็เขียนว่าปันหงถูกแล้วนะ ผมเขียนไม่ถูกเหรอ ใช่เหรอวะ อย่างงี้เปล่า เฮ้ยเออไอ้เหี้ยแม่งไม่มีตัว G ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะผมดูคลิปเอ่อ คลิปไหนวะคลิปไหนวะ คลิปตอนที่พี่พี่เกมปังๆนะครับ ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยมาฟังผมพูดแล้วกัน นะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่ามาบ่นพวกโปรเนียนนะแต่ไม่เนียนเลยเท่าไหร่ แล้วคนแม่งโง่นะจับสังเกตไม่ได้ด้วยนะ อืมอยู่ไหนวะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการปัน
อ่าเขาปิดคอมเมนต์นี่นะเดี๋ยวผมดู
ห้านะครับ มาวันนี้
เดี๋ยวมันจะมีไอ้แก่อีกช่องหนึ่งครับ เดี๋ยวมันอยู่คลิปไหนเอ้าไม่ปิด ปิดคอมเมนต์น่ะได้ไงอ่ะ อันนี้ก็ไม่เจอเลยนะ เอ้ามันอะไรนะท่านผู้ชม แวนมาอวมวะ
โอเคก็สวัสดี
อ่ะไม่เจอละแม่ง ก็ไม่เจอครับทำไงดีอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการ
เดี๋ยวผม เฮ้ยกดเชี่ยนั่นนะวะแก
ท่านด้วย
นี่ อ่านี่ครับนี่ช่องชื่อช่องแม่ง The Joker Game นะครับ ตอนนี้ไอ้แก่นี่ก็กำลังทำรายรายเกมเศรษฐีนะเดี๋ยวเราจะไปย้อนไปดู วิดีโอเก่าสุดของแม่งนะครับ นั่นเนี่ยเนี่ยMortalKombat X นะอีเมลเกิดขึ้นไป มันจะมีคลิปหนึ่งของไอ้แก่แค่นี้นะ
ตอนนี้เราก็ทำMortalKombat มาถึง อี พี
เราจะดูกันว่ามันตอแหลแค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาอ่าน เฮ้ยเนี่ยผมก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะช่องไอ้แก่เนี่ยบอกว่าโปรหรือเปล่าครับ ก็มันโปรนะครับ ไม่โปรได้ไงล่ะ ของจริงนะครับคนนี้ เอามาดูกัน
MortalKombat กันอีกแล้วนะ อี พี ที่ห้าจริงๆนะฮะ
อี พี ที่ห้านี่จริงนะ
จริงๆเป็น อี พี ที่สี่นะฮะ
ดูครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคลิปของไอ้แก่ตอแลนี่นะ เดี๋ยวผมจะให้มันได้ยินเสียงเลยนะครับ
เหนื่อยมากเลย
ก็แนะนำให้ไปดูเองนะครับว่าตอนแรกของมันไปดูที่ช่องคอมเมนต์ของมันนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสามนะ
ครับไปสาม
เลยแล้วกัน ได้หรือเปล่า
มันจะมีช็อตหนึ่งที่มันบอกว่ากูเติมมานะครับ
แล้วก็ มารีวิวกันเลยนะด้วยนะ ขออภัยนะ
นี่ครับมันจะมีช็อตหนึ่งนะ
ทำไมไม่รีวิวเลย
เอา อ๋อไม่ใช่แอปตัวหนึ่งหาเงินครับขอใช้แอปได้ไหม เฮ้ยนี่มาแล้วครับช็อตนี้ เอ่อคุณอะไรไม่รู้นะครับของผมเป็นเพชรหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หกหกจุดสองเก้าห้านะ ทั้งเงินทั้งเพชร ก็นี้นะครับสี่ห้าปีที่แล้วนะเอ้ยสี่ปีที่แล้วก็จะเป็น เริ่มแบบ X ไม่ใช่แรกๆนะครับ อ๋อแล้วไอ้เต๋อจ็อกเกอร์เกมเฮียเนี่ยมันก็บอกอ๋อครับผมเติมเอาครับ รู้ไหมครับมันมีโซอยู่แปดหมื่นครับตอนนั้น นี่ผมก็บอกว่าดูไงก็รู้ครับผม คือมีคนบอกว่ารับปั๊มติดต่อทางไหนครับ แล้วไอ้แก่นี่ก็บอกตอนนี้ไม่มีการรับปั๊มแล้วนะครับ เพชรที่ผมมีผมได้จากการเล่นด่านลีกและหมวดแพทนั่นเอาครับก็เลยมีใช้ถึงทุกวันนี้ครับครับ แปดหมื่น ครับผม มีโซ ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีโหมดเก็บ quest นะครับมา มันต้องเติมแบบหนักๆแล้วก็มีคนแบบ ฮีโร่นะครับ ฮีโร่หรือเปล่าไม่รู้เป็นผู้หญิงนะ จูพีเอ่อจูพีนะครับ เฮ้อแฮกเอาก็ ดูเอาก็รู้อย่าหาว่าเติมเลย <coughs> ถ้าเติมจริงคงเสียไปแสนกว่าบาท เฮ้อเออว่าเวลเวลแม่งเพิ่งสิบห้านะครับ ไอ้แก่นี่เวลเพิ่งสิบห้านะครับ รีบบอกไปเลยว่าเวลแม่งเพิ่งสิบห้านะ
ด้วยนะเดี๋ยวอาจจะได้อีกใบนะ
ตอนเริ่มต้นมันแจกแค่สิบโซอย่าหาว่าเลยมึงเออ มึงแฮกเอากิฟต์สอนแฮกก็มีเบ็ดก็เบ็ดเตอร์หมดยังอยู่ตรงแรกอยู่เลยที่จริงมึงเล่น ไม่จบด้วยซ้ำแต่เล่นไม่จบว่าเขาสร้างเกมดียังเสือกไปเล่นแบบกูไอ้แฮกไอ้ควายปอลอโกหกไม่เนียน กูเห็นด้วยครับผมเออเกมเกมดีกูกดไลค์ให้เลยนะครับ ไปดูกันได้นะไปถล่ม ก็แม่งแฮกไม่เนียนนะครับ โอเคแล้วอีกช่องหนึ่งนะ เป็นช่องที่ผมติดตามไว้อยู่ ผมได้มาทำคลิปนี่แหละ ก็เป็นช่องที่ยอมรับเลยนะว่า ก็เป็นช่องอันนี้นะ เป็นนะผมหาอยู่นะครับผม ก็กดเข้าไปMortalKombat Mobile ไทยนะครับ สอนเล่นไม่ก็น่าจะมีอยู่นะ ลองกดไปดีกว่านะครับ นี่MortalKombat Mobile ไทยนะ กดไปมันก็น่าจะมีอยู่นะ นี่ครับ
ผมยังไม่รู้จะไป
ชื่ออะไร ชื่ออะไรไม่รู้นะ ก็เขาตอนนี้เขายอมรับเลยนะครับว่าเขาบอกว่าโปรนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหรอกครับ เยอะเลยด้วยนะ โอเคครับ ก็คลิปช่องโปรจะมีเพียงแค่นี้ครับ อีกคนนึงผมก็ไม่รู้ว่าโปรไหมนะ แต่หนึ่งปีแม่งได้ทุกตัวฟิวเอ็กอะ คิดว่าโปรไหมครับ หนึ่งปีได้ทุกตัวฟิวเอ็ก ย้ำนะครับว่าทุกตัวฟิวเอ็ก จากนั้นครับ ก็จะ เอ้ย ไอ้เหี้ย กูเจอคลิปตัวเองด้วยไอ้สัตว์ จากนั้นผมก็ไม่เจอในเฟซมานะครับ เป็นเขามาถามว่าฟาหอฟาเท่าเนี่ยดันยี่สิบเขาพันยังไง ซึ่งกูไม่สังเกตนะว่า ข้างหลังมันเนี่ย มีไรเดนคลาสสิกไรเดนฟิวเอ็ก ผมก็ไปเลยไปถามเขาว่า เออ จริงๆกูก็จะถามว่ามึงโกงก็เปล่าแค่นั้น แต่กูไม่กล้าถามเกรงใจเขาไง คือแบบไรเดนคลาสสิกฟิวเอ็กครับผมก็ อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะ คนหนึ่งนะก็เจอในเฟซเหมือนกันนะเล่นมายี่สิบเก้า day นะครับ ยี่สิบเก้า day แล้ว มี The Terminator นะครับฟิว X นะครับ ไอ เอ็กซ์ นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้มาบ่นถึงพวกโปร ก็มาด่าก็ได้นะครับ ถ้าโปรไม่เนียนก็อย่าว่าผมเลยนะครับ ผมรู้เยอะนะครับ คือดูยังไงแม่งก็รู้นะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ เพจบอลแม่งแค่ประกาศแล้ว เดี๋ยวมาทำคลิปอีกรอบนะครับ ทีนี้กูจะไม่ขี้เกียจตัดต่อนะครับ เดี๋ยวกูจะลงแบบรัวๆไปเลยนะ บ๊ายบาย